คือพวกไอ้กล่ำอะ
ไอ้กล่ำเหรอ นี่ พูดถึงไอ้กล่ำนะข้ายังแค้นใจไม่หายเลย มันเคยกระทืบข้าตอนเด็กๆอ่ะเอ็งจำได้ไหมไอ้แกน วันนั้นอ่ะ ที่โรงเรียน
คนอย่างแกเนี่ยน่าจะปล่อยให้จมน้ำตายพร้อมกับลูกสาวไอ้ขุนรอน หนอยังไม่มีหน้าพูดว่ามึงช่วยไม่อายหมาบ้างเหรอวะ
โหยปากหมา เฮ้ยเกิดอะไรขึ้นวะกัน เฮ้ยเกิดอะไรขึ้นวะกัน มึงเป็นน้องอ่ะมึงจะมาเก่งกว่าพี่มึงได้ไงวะ เฮ้ย
พอทีหยุดได้แล้วพี่ยาเจ็บมากแล้วพี่ภาษาอะไรวะคิดจะฆ่าน้องชายตัวเองอะ
เฮ้ย เฮ้ย ไป ไอ้ มึงเป็นน้องอ่ะมึงจะมาเก่งกว่าพี่มึงได้ไงวะ ไอ้
พอทีหยุดได้แล้วพี่ยาเจ็บมากแล้วพี่ภาษาอะไรวะคิดจะฆ่าน้องชายตัวเองอะ
เฮ้ย เฮ้ย ไป ไอ้ เอ้ย ได้มึงตัวดีอยากเจ็บตัวนะใช่ไหม
อย่าพี่ยา
ไป นายยับเฮ้ยมึงจะมากละ กูทนดูมึงรังแกน้องชายมึงพอแล้วอ่ะแล้วเนี่ยยังจะมารังแกผู้หญิงเหรอวะ มึงเป็นคนแบบไหนกันอ่ะ มึงไอ้ขี้ขาดทำแต่คนเสียเปรียบอ่ะแน่จริงอ่ะมาท้ากูสิไว้ยับไอ้กระทิงไม่ใช่เรื่องของมึงมึงอยาก กูต้องเลิกอ่ะกูทนดูไม่ได้ว่ะไอ้ลูกไม้ขี้โกงของมึงอ่ะเคยทำกับกูแล้วครั้งหนึ่ง ครั้งเนี้ยกูขอแก้มือกับมึง แต่กูบอกแล้วไงกูไม่อยากมีเรื่องกับมึงอ่ะกูอยากมีอ่ะ เฮ้ยกูฟังมา ไอ้สันดาน อ่ะอ่ะ โอ้โอ้โอ้ย ไอ้สันดาน อ่ะอ่ะ โอ้โอ้โอ้ย เฮ้ย อะไรยับโอ้ยเฮ้ยเหรออย่าหนีนะ
แล้วยับล่ะ
ถูกไอ้กระทิงไล่กระทืบวิ่งจันไปนู่นแล้ว